สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมา เปิดถุง ขนมโอเดนย่าที่เรา pre-order ล็อตแรกนะครับ เมื่อวันที่ สามถึงเจ็ดมีนาที่ผ่านมานะครับ ทางบริษัทโคโฮริที่ทำโอเดนย่าออกมาเนี่ยฮะเขาเปิดให้ pre-order กันก่อนนะครับ จะได้ไม่ต้องไปแย่งกันตามสาขาเพราะหายากมาก มากแบบกอไก่ล้านตัวนะฮะ ซึ่งผมก็ pre ไปทั้งหมดสามแพ็คตามโควต้าที่เขาให้ต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งวัน โอเค เดี๋ยวเราจะมา ดูแพ็กเกจก่อนนะครับ ที่ให้มาในกล่องนะครับ ก็คืออย่างแรกเลยผมสั่งผ่านแอป ไอตัวเซเว่นนะครับออนไลน์นะครับ ก็คือเขาก็จะมีชื่อระบุมาเลยครับว่าที่ผมสั่งจะเป็นออเดอร์นี้เบอร์โทรนี้นะครับอ้อนี่ฮะ ชื่อลูกค้าธรรมธรรมรัตน์นะครับ ผมกล่องหนึ่งทับหนึ่งอะไรประมาณนี้ฮะมีรหัสเบอร์โทรครบ แล้วก็แพ็คมาดีมาก แพ็คมาดีเลยก็คือแปะสนิทนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า จะโดนที่เขาว่ากันนะ ไม่ต้องกลัวโดนสับโดนอะไรเลย เพราะว่าแพ็คมา แน่นหนาดีมากนะครับ มาก เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะครับ ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้น เหมือนเด็กได้ของเล่นใหม่ อ่ะแน่นมาก โอ้โหแน่นมากเนี่ยก็มีสกอตเทปที่เขาแปะมานะครับหนึ่งอัน นี่ได้แล้วสามแพ็คแน่นๆนะครับหนึ่งแพ็ค สองแพ็คแล้วก็สามแพ็คนี่โยนถุงทิ้งเลย โอเค เนี่ยฮะสามแพ็คแน่นๆนะครับหนึ่งแพ็ครู้สึกจะได้ทั้งหมดแปดห่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคแพ็คหนึ่งจะมีทั้งหมด ขนมแปดห่อนะครับ แล้วก็ในแต่ละหนึ่งห่อ จะได้ ถุงใส่สติกเกอร์นะครับหนึ่งถุงข้างในหนึ่งถุงจะมีหนึ่งถุงมีสติกเกอร์เอ้ยมีการ์ดสองแผ่นนั่นเองนะครับ อ่าทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาแกะลุ้นกันนะครับว่า ในนี้มีอะไรบ้างนะครับผม ครับกับการแกะขนมโอเดนย่าโชว์กันครับว่าคืออย่างนี้ครับ ก่อนหน้าที่เราจะแกะกันเนี่ย อ่าผมได้ติดตามในกลุ่มครับกลุ่มของคนเล่นโอเดนย่าเนี่ยเขาบอกว่าการ์ดใบที่มัน rare หรือใบที่หายากเนี่ย มันจะอยู่แถวบน มันจะอยู่แถวบนนะครับอยู่ในระหว่างซองประมาณเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ ซองใดซองหนึ่ง แต่ส่วนมากจะอยู่ที่ไม่มุมใดก็มุมหนึ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพิสูจน์ทฤษฎีนี้กันนะครับว่า การ์ดหายาก อยู่ซองข้างบนของแต่ละแพ็ค จริงหรือไม่ แกะกันเลยครับแพ็คที่หนึ่ง จะจริงอย่างที่เขาว่ากันมาไหม แถวแรกบนสุดนะ อ่ะ มาดูกัน มาดูกันว่า เขาจะมีใบหายากจริงหรือเปล่า นี่เราก็ไม่รู้นะ เราก็ตามทฤษฎีที่เขาว่ากันฮะ ตื่นเต้นอ่ะ มา ขนมโยนไป เอื้อ กรีดยังไงไม่ให้เสีย ยังไงเราก็ทิ้งแล้วซองอะช่างมันเถอะ โอเค ซองที่หนึ่ง ขอให้ตื่นเต้น จะใช่ทฤษฎีตามที่เขาว่ามาหรือไม่ ซองหนึ่งแถวบนสุด ตื่นเต้น แกะออกมาแล้ว ชึบ ก็เกลือแล้ว โอเค เกลือครับท่านผู้ชม นี่ครับ เป็นการ์ด เอ็ม ธรรมดานะครับ อ่า ต่อมา เมื่อกี้ยังไงนะ โอเค เมื่อกี้ แถวแรกบนสุดนะครับ เอาแถวหลังบนสุด มา ทฤษฎีนี้ใช้ได้จริงหรือไม่ อันนี้เป็นหมายเลขสิบเจ็ด หมายเลขสิบแปด จะเล่นด้วยเหรอ เราจะเล่นด้วยเหรอ ขึ้นมานี่เนี่ย มานี่ วัด เนี่ย เจ้าของบ้านนะ เขาอยากมีส่วนร่วม มา การ์ดล็อตแรก ไม่มีอะไรเลย ทฤษฎีนี้จะใช้ได้หรือไม่ เห็นแวบๆละ น่าจะเกลือ เกลืออีกแล้ว มา อ่ะ เราเห็นละ เขียวๆ อีกหนึ่งใบ เหมือนเดิม โกเทนกับทั้ง ตอนเด็ก เอ๊ะ หรือว่าทฤษฎีนี้มันจะไม่จริง แถวบนจะหมดอยู่แล้วเนี่ย แถว แถวบน ซองที่สาม อยู่ตรงกลางนะ อันนี้อยู่ตรงกลางละ ไม่ได้อยู่ตรงซ้ายหรือขวานะ ไป อันนี้เป็นโงกุล ไม่ต้องลุ้นเยอะ โห เห็นเห็นเลย อันแรกเขียวอือเลย น่าจะเอ็น ใบนี้อะ เฮ้ย เอ็นอีกแล้ว เอ็นล้วนหรือเปล่าเนี่ย ซ้ำด้วย ทั้งคิบิโตะ มีแล้วด้วย แถว เออซองสุดท้าย แถวบน ยังไงสิ เข้ามาช่วยเฝ้านี่จะมาช่วยหาไหมนะ มา ทฤษฎีแถวบนคือการหายาก อันนี้ซองสุดท้ายนะครับ ซองนี้รู้สึกซองที่สอง อยู่ตรงกลาง จริงหรือไม่ จริงหรือเปล่า เห็นแล้ว เขียวอีกแล้ว ใบแรก นั่นไง การ์ดเอ็นอะแต่อันเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย วิบวับ วิบวับจริงด้วย ดูก่อนสิ วิบวับไข่ปลา เป็นอาครับ บูกับเบต้า การ์ดอาเว้ย ได้มาแล้วหนึ่งใบ แยกใบ เฮ้ย จริงว่ะ แถวบน แถวบนจริงด้วย เดี๋ยวนะ อืม ลอง เมื่อกี้ เมื่อกี้มันอยู่แถวซองที่สอง เอานี้ออกก่อน มาถุงนี้ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราแกะฝั่ง ฝั่งไหนวะ เดี๋ยวนะ แถว แถวเนี้ย ไม่อันเนี้ย ก็อันเนี้ย ลองดู ทฤษฎีนี้ใช่หรือไม่ ลองดูนะ อันที่สอง แถวตรงกลาง ขนมโยนทิ้งไป เฮ้ย ไม่ ไม่แน่นะ ถ้าเขาบอกว่า ทฤษฎีนี้ได้จริงอันตรายเหมือนกันนะ เพราะว่าคนก็จะ คัดแต่ตรงกลางถูกปะ อ่ะ ลองดู นะครับ อันแรก R N ธรรมดาครับ อันที่สอง อุ๊ย วิบวับจริงว่าคุณ เฮ้ย อาว่า เฮ้ย ทฤษฎีนี้จริงว่ะ จริงด้วยอ่ะ คุณผู้ชม อาสองใบแล้ว เห็นไหม ชัดๆ เฮ้ย นะเราแยกไปก่อนเราแยกแยกซองที่สองไว้ก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ มาซองที่สาม เหมือนเดิมแถวบน ซองไหนซองหนึ่ง เฮ้ยถ้าสามซองนี่คือ นี่คนนะคะแต่แถวบนหมดดิ จริงเหรอ ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อเอาไหมเอาไหม โอ้ยตื่นเต้น แต่เอา เอส อาร์ ยังไม่ออกสักอันเลยนะ <laughs> มาแต่ R หมดเลยอ่ะขอ เอส อาร์ หน่อยดิลูก เราไม่อยากหวังถึง เอส เอส อาร์ เหมือนตอน ล็อตยี่สิบแปด แต่ว่าถ้าได้ก็ ถือว่าเราจะใช้ผลใช้บุญของปีนี้ไปหมดแล้ว เอาโชคของปีนี้ไปหมดแล้ว อ่า มา ลุ้นกัน อ่า N ครับ อีกหนึ่งอัน N ว่าคุณ N คู่เลยการ์ดธรรมดานี่นะครับเป็น หมายเลขสิบเจ็ดกับทั้ง ซ้ำอีกแล้ว มา แถวตรงกลางอันที่สองแถวบนฟีบถุงฟีบลมเข้าเฉย ขนมกรอบไหมเนี่ย เฮ้ย ซองนี้เหมือนนานาหรือเปล่า <laughs> เฮ้ย ลมเข้าซองอ่ะ เตรียมได้ไหมเนี่ย เตรียมได้ไหมเนี่ย <laughs> ลองบอกคุณแปมครับมีขนมถุงรั่วครับ ในล็อต pre-order ไม่เป็นไร ไม่ซีครับเราไม่ซีเรียสเล็กๆน้อยๆข้าม มา แถวที่สองหรือสามข้างบนตรงกลางนะครับ สองที่สาม ใบแรก N ไปแล้ว ใบที่สอง เฮ้ย จริงว่าคุณ <laughs> ปั๊มทองปั๊มทอง R R ครับ แลกาสฮะ เฮ้ยจริงว่า เอเคทฤษฎีนี้ อุ้ยจริง เดี๋ยวนะถ้าทฤษฎีปกติอะครับก็คือหนึ่งแพ็ค เอาตรงนี้อ่ะ หนึ่งแพ็ค จะมีการันตี อาร์ หนึ่งหนึ่งใบแต่นี้มีตำหนิจากโรงงานอะยับ โอ้โหมีตำหนิตรงกลางเสียดายอะยับตรงกลาง เซ็งเลย ไม่เป็นไร แปลว่าที่เหลือเนี่ยคือ R ล้วน ใช่ไหม งั้นเราก็จะมาลุ้นกันว่าอันนี้เทเลยนะไม่เทแล้วไม่เท แถวล่าง จะมี R หรือ S R หรือเปล่านะครับ ไหนก็แกะแล้วอันนี้เป็นหมายเลขสิบเจ็ดและหมายเลขสิบแปดนะครับ สนใจไหมว่าคนลองแกะแล้วนะ ว่า คนลองแกะแล้วนะฮะอีกว่า สองนี้แน่นอยากได้แบบคนอื่นเขาบ้างอะที่แกะออกมาแล้วแบบมีอยู่หกใบห้าใบแล้วก็มี R หมดเลยมา ไม่ใช่ R N N ธรรมดา อ่ะ เป็น โกฮังกับโกเทนนะครับอ๋อ เฮ้ยความสุขทั้งหมดไปเร็วจังเลย จะหมดห่อแล้วแรกแรกแรกขนมเต็มเลยเบจิต้าระเบิดพลัง โอ้ยไงฮะมาลุ้นให้พ่อหน่อยลูกมาลุ้นให้พ่อหน่อยเร็ว เดี๋ยว เอส อาร์ เลยนะครับ จริงๆ N ที่ R หนึ่งใบนี่คือถือว่าเกลือจัดเลยนะเกลือมากๆเลยอ่ะก็ไม่ต่างอะไรกับล็อตเซเว่นวันเดอร์ จริงๆเราได้ เอส อาร์ กันโอ้โหเพียบเลยแล้วเราจะทีไปเพื่อคุณแฟน ใคร หรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่า ไม่ใช่ เฮ้ยอะไรอ่ะจริงไหม หนึ่งแพ็คหนึ่ง R แล้วก็ที่เหลือ N ล้วน โคตรเกลือเลยอ่ะต้องบนมาสารเก่าไหมเนี่ย ขอ เอส อาร์ สักใบก็ยังดีไม่ต้อง เอส อาร์ ก็ได้อยากได้ เอส อาร์ แนวนอนอ่ะจำเลขไม่ได้แต่อยากได้รูปมันมากโคตรสวย ขอดู เสียงเงียบโอเคได้ยินอยู่นะ แค่สามใบจริงเหรอไม่นะมาแต่วนที่เหลือแพ็คที่สอง ไม่นะไม่นะไม่นะ เจ็บมังกรจงสถิตอยู่กับข้า ใช่ ใช่ไหมเราอุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตารอ บุ้วน ดูดู บูของข้า อืมไม่นะ ขอ เอส อาร์ สักหน่อย ชึบ ตอนที่เหลือ ดูดิ เอ็นล้วนๆเลยอ่ะ ไม่อยากเปิดแล้วอ่ะ เฮ้ยจะออกแค่ R สามใบจริงเหรอ แล้วเราจะทีทำไมอ่ะเราอยากได้ เอส อาร์ เสียใจแล้วเนี่ยเสียใจแล้ว วิบวับวิบวับแฟนเรียบร้อยเห็นเป็ดผมวิบ อะเบจิต้า กับโกเทน เดี๋ยวเอาแถบบนของอีกแพ็คหนึ่ง บูอ้วนเดี๋ยวทำไมแถบบนมีแต่บูอ้วนวะ ไม่นะ ไม่นะ อุ้ย อุ้ย ตัดให้หมดตัดให้หมดตัดให้หมด ตัดให้หมด ปึ๊บ จริงๆด้วยอ่ะ แถวบนคือมีอาหมดแล้วก็แปลว่าที่เหลือคือเป็นล้วนนี้หรอเฮ้ย อ่าเฉือนเข้าถุงขนมเขากินสินะ เสียใจ กินก็ มันผ่านแล้วอ่ะ มาแกะด้วยกินไปด้วยนะ กินด้วยกันไหมครับเฮ้ยจะบอกว่าอย่างนี้แกะเล็กแกะน้อยถ้าผมจำไม่ผิดนะรสชาติขนมเหมือนเมื่อสามสิบปีที่แล้วจริงๆนะ อ่าอาจารย์บอกว่านี่ไงเขาฉลองครบรอบสามสิบปีแล้วถามว่าอ้าวผมไปรู้ได้ไงเมื่อว่ารสชาติมันเหมือนเมื่อสามสิบปีที่แล้วจริง อืมปีนี้ผมสามเก้าเพราะฉะนั้นตอนเก้าขวบผมทันนะ ผมทันจริง โคตรอร่อย มาเดี๋ยวจะเก่งเลย เอ๊ะหรือไม่แน่นะตอนนี้ขนมแตกอาจจะ แจ็คพอตแตก เป็นไปได้ เป็นไปได้ คิดว่าคิดว่าไหมเฮ้ยอีลูก เห็นเขียวอีกแล้ว เฮ้ยโกคูโกเทน แต่วนหมดแล้วอ่ะทีนี้ก็เหลือแต่แถวล่างล้วนๆแล้วนะ ไปเอาให้หมดทีเดียวเลย อะไร ไม่มาช่วยพ่อมึงรู้หรอลูก แถวบนคือ R การันตี R เลยหนึ่งใบแน่ๆส่วนแถวล่างยังไม่เจอ R เลยแต่หมดอยู่แล้วนะ นี่ ขนมไม่ไหวแล้วอ่ะ โอ้ยล้น ยังไงสิ คนอื่นเขาเปิดได้ เอส อาร์ กันแบบกระจายผมได้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ดูดิ ซ้ำกระจายอ่ะดูปึกดิใหญ่ขนาดนี้อ่ะ ถ้าไม่ได้ตัวแบบตัว secret rare super rare อะไรนะน่าจะพอแค่น่าจะมีแค่นี้นะ ไม่รู้แล้วอ่ะเพราะว่ารู้สึกว่าดวงไม่ดีเลยอ่ะดวงเราถูกใช้ไปกับ เอ เอส อาร์ ศูนย์หนึ่ง part ที่แล้วไปแล้ว ก็น่าจะไม่มีแล้วขนาดเปิดแบบนี้ดูดิหนึ่งแพ็คเขาได้การหายากกันรัวๆเราได้แค่สามใบแล้วนะ ดูดิซ้ำอีกนะ เสียใจ เสียใจเสียใจเสียใจ เสียใจปวดตับ ปวดท้องไปเลยรู้รู้แล้วปวดท้อง แต่ใจเย็นลูกขอลุ้นต่อจะหมดแล้วอีกสี่ซอง เอาวะวิบวับวิบวับวิบ นี่เราต้องกลับไปกลับด้านนี้ ลวง สุดท้าย แจกไหมแจกเอาไปลุ้นเองไหมเอาไหม ไม่เอา งก ไปดีกว่า ถ้าถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะนะ ไม่แน่เดี๋ยวผมไปหาไปหาซื้อพวกนี้มาสักอีกแพ็คหนึ่งแล้วจะจับฉลากแจก สำหรับคนที่กดไลค์และกดแชร์คลิปนี้นะเปิดเป็นสาธารณะด้วยถ้าถ้ามีเดี๋ยวนะถ้ามีคนแชร์สักเกินสิบคนพอผมไม่รู้เกินสิบคนปุ๊บเดี๋ยวหาซื้อมาหนึ่งแพ็คแล้วจับแจก คนเดียวอ่ะ การันตีอาหนึ่งใบไงทำไงดีอ่ะ เอาเป็นว่าแชร์ให้เกินสิบคนก่อน ไม่ต้องมานั่งหาแบบผมไงนั่งรออยู่บ้านเลยแค่แชร์คลิปกดไลค์กดแชร์แล้วเปิดเป็นสาธารณะเดี๋ยวผมจัดให้ ยาก ยังไงก็ยังอย่างนั้นโกคูทั้ง สามตัวสุดท้าย เอส อาร์ ไหนบอกว่า ทีจะได้ เอส อาร์ ไงครับคุณแต้มปวดปวดท้อง คงไม่ได้ก็ลุ้นแล้วแบบจนปวดท้อง จะหมดแล้ว วับวิบวับ ของซองสุดท้าย ขนม ลงมาหมูก้อนเดียวอ่ะ เดี๋ยวจะลงข้าวอีก อีกสองซองท้ายไม่ต้องเยอะครับ อีก ไม่ต้องเยอะ อีก ไม่น่ารู้เลยซื้อออกอาร์ไปสามใบแล้ว ทองสบายแต่ว่าเป็นอาร์ไข่ปลาเลยไม่ใช่ปีซึมไม่มีอะไรเลย เกลือครับ ไม่ต้องลุ้นอะไรเลย เกลือล้วนๆ เอ้ย บัก เอ้ย ผู้ชม การนะครับ สามแพ็ค สามใบครับ ครับผม ดูกันเอาเองฮะ ได้อาเฮ้ย สามใบครับ ไม่มี เอส อาร์ หรือ R R R อะไรเลย ตามด้วยเกลือหนึ่งกระปุก ทำ ขนมบานเลย ลากันไปก่อนกับคลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับ